สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเราทำคุณดู
เราทำคุณดู
วันนี้เราอยู่กันที่เจปาร์คศรีราชานะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ใช่เลย
ว่าวันนี้เราจะพาไปทำอะไรกันค่ะ
เดินเล่นเหรอ
เออเดินเล่น ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ร้านอาหารเยอะมากเลยเนอะพี่จอย
ใช่ค่ะร้านอาหารก็คือจะเป็นเน้นสไตล์ญี่ปุ่น เออเป็นร้านแบบพวกอูด้งซูกิชิกระทะร้อนข้าวหน้าเนื้อ ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านอยากลองมาดูนะคะ ก็จะมีเยอะมากเลย แล้วก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งอีกอันหนึ่งที่เราอยากนำเสนอมาก
ไม่บอก
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราพาไป
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยไอไอไอราเมงมันอะ
ใครชอบอาหารญี่ปุ่นต้องมาที่นี่เลย
ใช่ อันนี้อร่อยมากเลยนะน้ำหนึ่งเราชอบกินมากเลยชอบแบบ
มันจะมี ไม่มีเป็น shop เหมือนกันนะ มันจะเป็นบูธอาหารเล็กๆ เดี๋ยวพาไปครับ จะเป็นร้านอาหารเล็กๆ เรามาดูครับ
เราขายตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เรายังไม่เคยมาเลย
เนี่ยผมเข้าว่า ขณะนี้เราก็จะอยู่กันตรงที่เหมือนกับ เป็น shop ต่างๆนะครับ เรามาดูกันอันนี้ก็คือร้าน วอฟเฟิล
แล้วว่าคนบอกจะกินไอ้ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกอะไรนั้นอ่ะกรอบๆอ่ะ
ปลาโตเหรอปลาหมึกกรอบอ่ะตรงนู้นอ่ะแต่แม่งร้อยห้าเก้าอีกอ่ะ นี่ไงที่พี่จอยอยากกินอ่ะ
เออแซมเป้ขนมแซมเป้
เออ ร้อยห้าเก้าเหรอ
โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ
โซนโซนแบบ
พวกแบบเหมือนสไตล์เป็น shop เล็กๆอาหารญี่ปุ่นอาหารขนมญี่ปุ่น มากมาย
สีสันมันสวยอ่ะ แต่ว่าอะไร มีธรรมชาติเสียกันลักกี้
นี่ไงพี่อาร์ตกาแฟกิน
แมวลักกี้เหรอ
แมวน่ารักรักแมว
เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปทัวร์นะคะ รอบๆของบริเวณเจปาร์คนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจเนาะอืมเนาะมันจะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นร้านสรรพสินค้าช้อปปิ้งเนาะ
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ด
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นั่งหันหน้าหันกองไปแหละ
ตรงนี้เราก็จะเข้าร้าน
ร้านอะไรเอ่ย
ยอง
ดองกี้ ดองกี้
เราจะไปเดินดูสินค้านะครับภายในว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้
ตลอดทางคลิปที่บอกว่าจะพามาคือ ไหนครับ ไหนดองกี้ ไหนฮะ อ๋อ
ถึงแล้วนะคะ สถานที่วันนี้ที่เราจะพามาช้อปปิ้งกัน <laughs> นี่เลยร้านดองกี้นะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น ที่ศรีราชาบ้านเราก็มีนะคะ มานี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งข้างในนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
ที่นี่ก็จะหลากหลายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นของที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่เอ่อไม่สะดวกไปถึงญี่ปุ่นก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ มีของหลากหลายมากไปดูกันค่ะ
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยที่เรามาเนี่ยมันเป็นเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมเขาก็จะมีของที่เป็น
เออ
เน้นเทศฮาโลวีนเลยอะเยอะมากอย่างเช่นแบบนะคะขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีวิธีการว่าใช้ยังไงในภาษาไทยก็คือดาวน์โหลด นี่สแกน คิว อาร์ code ไป แล้วก็ดาวน์โหลดว่าวิธีการใช้คืออะไร ใช้ยังไง เพราะว่าเรา มันไม่มีฉลากภาษาไทยเนาะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ดองกี้นี่ก็ต้องมาทั้งเรื่องขนมกับเครื่องสำอางใช
เครื่องสำอางแล้วก็
่
ของขึ้นชื่อของญี่ปุ่นทุกอย่างก็คือมีในดอกกี้นะคะ
มา
ไม่ต้องบินไปไม่ต้องเสียค่าเครื่องก็คือเขาก็เอาเข้ามาให้เราเลย เยอะมาก นานจากหรือว่าจากญี่ปุ่น แกะแกะตัว ก็ดีอันนี้ก็ดี เหมาะกับแบบชีวิตแบบเรา
อืม
รูปแบบ สำหรับอย่างที่บอกว่า ได้เลยแบบนี้ได้เลยถ้าใครอยากกินอูด้งนาเบะก็แค่มีซุปมีเบะใส่อูด้งลงไปเสร็จโอ้โหพร้อมเหมือนอยู่ญี่ปุ่น นะคะ เราก็อีกโซนสุดท้ายของเราที่เราพามาแนะนำกันนะคะ ก่อนที่เราจะหนีกันไปช้อปปิ้งกันนะคะ จะเป็นโซนเกี่ยวกับผลไม้สดนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงอย่างเช่นนี่เลย ใหญ่มาก คือมากันแบบสดๆแบบนี้
ใช่
เออ
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ตอนนี้กำลังอยากละอยากหาสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆน้องจอย
ใช่น่าจะมีอยู่ทางนู้นงั้นวันนี้นะคะ จอยกับแพลวขออนุญาตลาไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะฝากติดตามกด
ใช่
subscribe แล้วก็กดถูกใจคลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ไปน้องแพลวไปน้องแพลว